บาร์เปิดแล้วบาร์เปิดแล้วร้านอาหารอันนั้นนอนตากแดดอาบแดดกัน ฉันปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ จากห้องน้ำ นั่งรอ สามีนั่งรอ หน้าห้องเราก็เป็นเอ่อไอ้นั่นนะ เป็น pool access นะ อันนี้ pool ใหญ่ อยู่หน้าเลย เดี๋ยวก็กลับห้องแล้วว่ายน้ำ ไปว่ายน้ำ พูดนะโอ้ยนอนอึงลืงอยู่พ่อใหญ่ ว้า โอ้ยพากันไปว่ายน้ำมาว่ายไปนู่น ไปหน้าบ้านนู่น ห้องเต็มทุกห้องนะคะ ห้องเต็มทุกห้อง ฝนตกลิ้นพ่อใหญ่เลยนอนพัก ให้พ่อใหญ่ <laughs> หยังพ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่เปิดน้ำไว้ให้สินอนแช่น้ำอ่างเด้อมื้อนี้ No เพราะว่าไปหนาวเปิดแอร์ก็เลยติดแอร์ ไปว่ายน้ำกลับมาแล้วหนาววดโอ้ยเบิ่งข่าว <laughs> เบิ่งข่าวไทย <laughs> You like it ที่รัก
Yeah.
<laughs> ดอกไม้แปลกใช่ ไหม
It looks like a dog
เห็นไปจับ
from an, uh, another planet.
<laughs> ตีปิงปองกันวันนี้
Oh, I'm definitely taking my mask off. I'm on the beach.
Yeah เดี๋ยวค่อยมานั่งมานอนโอ้ย สบายมากเลย อยากพาพ่อมาจังเลยเนี่ย มาไหมตาธง มาไหม ลูกเขยบอกว่าไปเอาตาธงมาด้วย
Low tide. The
<laughs> We not good, we not pay a long time. <sighs> Oh, sorry. <laughs> We practice. <laughs> ฟิตเนสไม่เข้านะจ๊ะ จะไปเข้าสปาแทน <laughs> ถึงแล้ว สปานะจ๊ะ
Mm.
มาสปากันจ้า อืม they have to get customer.
Oh.
Spa time. อืม Feels excited. <laughs> เมียบังคับให้มา <laughs> นวดเสร็จแล้ว นวดเสร็จแล้วก็เสิร์ฟ อืม feel เป็นคุณหญิงคุณนายเลยนะตอนนี้ <laughs> มาแล้วมาแล้วภูมิใจนำเสนอตำถาดจ้า
These look good.
แล้วก็ <laughs> อันนี้ ไม่ใช่ดินเนอร์นะ นั่ง ชิวๆก่อน นะ นั่งชิวๆก่อนหน้าหาดจ้า ไม่อยากออกไปนั่งข้างนอก เพราะว่า เอ่อเพิ่งกลับเข้ามา
Okay.
อ่ะกีเล่นพูตั้งแต่ ยังบ่คำสิบประมาณสิบเกมได้บ่เคยชนะจักเทื่อเลย
Let's go home and go for a swim.
โอเค
Uh, he beat me though.
Yeah, he number one จ้ะ
Yeah.
อ๋อข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้กลางคืนสวยดีเนาะโอ้เดี๋ยวเรามาว่ายน้ำกันดีกว่าวะว่ายจากหน้าบ้านเรามานี่เลย
Night swimming.
Yeah.
All right, we'll go home and get our suits on and we'll make a lap.
Yeah yeah beautiful. โอ้ยทางเดินกลับบ้าน รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคน กลับดึก <laughs> กลับดึกไปสู้กันมา ไปบาร์มา <laughs> สวยนะตอนกลางคืนเนาะอืม บ้านเราอยู่หลังไหนนะ <laughs> ร้อน จะพากันกลับบ้านมาว่ายน้ำว่ายน้ำอยู่หลังบ้าน อืมไฟมันก็สว่างดีอยู่นะ อืม กลับเข้ามาในห้องมาเห็นอันนี้จ้า เออ เอามาให้ทำไมนี่ น่ารักมากเลย สงสัยเขาชอบเรา แต่ละวันวันนี้วันที่สามอาหารก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละวันจ้าเออต้มจับฉ่ายอยากกินมากไม่ได้กินนานแล้ว นานมากเลย อันนี้สามีไม่เคยกินด้วย แกอาจจะชอบ รับมาเที่ยว ที่รักก็ไปทำอันนั้น Yes, I like I like the sound. ทำไมต้องย้อนด้วยล่ะคะ ย้อนทำไม <laughs> มีการย้อนนำได้สู่ ย้อนนำมา ตอนนี้เรามาอยู่ตรงสะพานรักสารสิน <laughs> มานั่งโง่ๆอยู่ริมทะเล อืมอันนี้เรา
แล้วก็มีคาเฟ่เดิมมา แล้วก็มีโรงแรมที่เปิดใหม่อินเตอร์คอ
อ๋อ
อินเตอร์คอน
I
อินเตอร์คอนติเนนทัล
I see.
อินเตอร์คอนติเนนทัล
อืม
Hotel chain also.
เรามีคนขับรถพาเที่ยวนะคะ วันนี้ เที่ยวชมเกาะอาภูเก็ต ซื้อตัวมาละ เช่ามาละ <laughs> เดี๋ยวจะพานี่ไปดูช้างดูพระ ใช่ไหม
Mm.
พาฝรั่งไปดูช้าง <laughs> ฝรั่งไปดูช้างดูพระ <laughs> ดูผีวันนี้เป็นวันขับรถพาเที่ยวชมเกาะภูเก็ต ได้เยอะเลยนะวันนี้ ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อันนี้นูโวเทลเขารุ่นแรกผมก็อยู่ พี่ก็อยู่รุ่นแรกเหมือนกัน ผมก็อยู่รุ่นแรกตอนนี้นูโวเทล
ขับริมสระ
Welcome to Patong Big Boss.
อ๋อปะตอง
Mm.
now
ได้ Welcome to Patong.
อ๋อปะตองปะตอง
That's runway arriving and they have four points.
อืมมาดูวัดใหญ่อืม Big, big, big.
Oh my God. It looks like they're doing some work, still building it. Mm-hmm. Wow.
It's gonna be hard to
Look how big it is. They're not done yet.
<laughs>
All right, let's go.
Ooh, it's all gold.
You want to go inside? See what they have?
Oh, we we can go inside too.
I don't know. The door's open over here.
Oh, they're not done.
They're still working on it.
Oh, I have to get banana for him can eat ทีละ
ครับ Feed them ครับ
Feed them.
Yeah, you can feed them.
แกชอบรักแกรักสัตว์ รักทุกอันแหละ วันๆดูแต่ช่องสัตว์
กินดีๆ
อ่า On the poop. You step on the poop, be careful.
จ้าสี่ปีกว่าแล้วค่ะ
ตัวเมีย
อ่าคนนี้ห้าสิบคนนี้ยี่สิบห้าอันนั้นสิบแปดอันนี้ยี่สิบห้า
อยู่รุ่นเดียวกับผมเลยนะ
อันดามานี่
อันดามัน อยู่รุ่นเดียวกันกับผม
อ๋อ
โอ้ยก็จะแม่นให้กินน้อยเนาะ
คุณยายจ้าอีกับป๊าป๊ามัวป๊าป๊าโม
นิดมอ
เออนี่มัวบอกด้วย
Give him more. Give him five.
The king cobra.
Yeah, yeah, yeah.
อ่า
มาเร็วลูกมา
โอ้ที่รัก be careful.
เออ you have no food, no problem.
No.
Yes, no problem, you can come. They just look at me, not you.
ที่รัก don't let they bite you ที่รัก
ไม่ไม่พี่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเขาเขามองอาหารนี่
แล้วเราเขาไม่เคยเห็นเราเขาจะกัดเราไหมล่ะ
ไม่กัดพี่อืมนั่นเขาเดินผ่านเฉยๆ
อ๋อ กลัวกลัว
เออโอเค you you do this way นะเออ I let you sit and you do like this, nothing to do with you. They will sit with you and eat peanut.
อ๋อ
มันกินช้าๆเนี่ยแล้วเราก็จะได้นั่งกับมันถ่ายรูปื
อืม อ มอืม
อ่ะ
I can give him.
Yes. She afraid. You can give small one there. This one. เออ they push the small one away.
อ๋อที่อเฟส เนี่ย <laughs>
And this hand, okay, and you, okay, don't do anything.
อ๋อ
They sit with you.
What about the small guy? Only the big guy can eat now.
เออ เดี๋ยวเราต้องให้เขา
อือฮึ
เองเพราะไอ้เนี่ย ถ้ามันอยู่อะตัวอื่นไม่กล้าเข้า
Mm-hmm. You know, ที่รัก if the big guy here, the everyone is cannot come in here because they scary him.
นี่นี่นี่ดูดูมันดูมันดูมันเห็นไหม
See? See? She tried to let him go away for small.
นี่นี่ you you turn your back.
Turn, turn around, ที่รัก turn around.
Here, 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 here.
You have another one.
You just turn here, here, here.
They just scary the big guy. Oh my God.
You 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 can move yourself, no problem. <laughs> Yes, you can do in this way.
<laughs>
อืม
They scary the big
They keep dropping them.
because he have a lot.
Yeah.
The big guy is just like so mean.
You're not breathing.
Hmm.
No no put here.
Huh?
Put here.
Oh.
ตรงนั้นมันลง
เออ
ลงรู You give can give the other. Okay. And okay, enough, can go to the other.
ก็ถือนะ
Okay, this guy. Huh. Too much.
Oh, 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 <laughs> this guy is so bad.
He's like, I'm taking a handful.
Okay.
สวัสดีครับ ยัง <laughs>
He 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 again.
They really like him.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mm, for you? No? Oh, would you want to?
She afraid. Okay, I give.
You want a second one?
Fed the big one.
Okay. That guy wants two.
The leader. Oh my God.
Oh, he want more. <laughs> Okay, give him.
Oh my God.
Okay.
Oh, Chilak, um, you.
Give, give, give.
Oh, there's a bunch of them.
Yes.
Not too much fat.
Yeah, it's about one is like
Do people hunt them and shoot them and eat them?
the <laughs> no, no, you, you cannot do that because it's temple have them.
Oh, you cannot shoot them?
I feel wonderful because I see the love light in your eyes. No wonder
<laughs>
I
That's my guy.
all
He working for me.
that you just don't realize.
ไปปัน
Oh, okay, yeah, okay. Yeah. Hey.
ออส พนักงานนี่สิมักพ่อใหญ่ทอดเด้ เพราะว่าเราให้ทิปหลาย เมื่อเช้าเราก็วางไว้ในห้อง อ่าห้าร้อย เพราะว่าเฒ่าอันนี้พาไปเที่ยวหมู่บ้านนี่ พอเฒ่าอันนี้พาไปเที่ยวหมู่บ้านนี่เหมารวมแล้วสี่ร้อยสี่พันสี่ร้อยแม่นบ่ เอ่อหมดมื้อสิบสองชั่วโมง จะมารับเราเก้าโมงเช้า อัน พอมาส่งเลาก็ให้ทิปเขาอีกหกร้อย <laughs> พ่อใหญ่นี่ก็เลยบอกมาถ่ายรูปนำข้อยแหน่ข้อยอยากถ่ายรูปนำมาหาข้อยอีกเด้อ <laughs> เลาเข้าใจอยู่เลาก็บอกข้อยว่าเออที่รักเราต้องช่วยช่วยเขาแบ่งปันกัน อืม แบบบ่ค่อยอยากให้เขาเฮ็ดเดะ เขาก็คันเขาเห็นน่ะ เขาเขาเราบ่เข้าใจไง เขาก็แบบว่าสิถูกผู้จัดการว่าหรือว่าอิหยังซี้เขาก็อยากมาเฮ็ดให้เขาก็ได้จ้าจ้าจ้าเก็บไว้แล้ว เพราะว่าเราจะมาพักอยู่แล้ว เราต้องโทรเอาอีก เดี๋ยวจะบอกเขาว่าให้เอาพี่หลวง เพราะว่าให้พี่ให้พี่หลวงมารับจ้ะจ้ะ